การสร้างตัวและความสำเร็จของเล่าปี่ เล่าปี่เป็นคนที่สร้างตัวเองจากที่ไม่มีอะไร คนที่สร้างตัวจากมือเปล่าจนกลายเป็นหนึ่งในสามฮ่องเต้ได้นั้น ถ้าไม่เก่งจริงก็คงเป็นไปไม่ได้ ที่สำคัญคือเล่าปี่ไม่ใช่คนที่ฉลาดปราดเปรื่อง ไม่ว่าจะเชิงบูหรือเชิงบุญ ทำศึกออกรบก็ไม่เก่งกาจ วางแผนการรบก็ไม่เก่งเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เล่าปี่ก้าวขึ้นเป็นใหญ่ได้อย่างไร เล่าปี่เป็นคนคิดใหญ่ คนเรานั้นหากจะคิดทำการใหญ่ต้องมีคนเก่งเข้ามาช่วย เล่าปี่เป็นคนมองคนขาด เขามีน้องร่วมสาบานอย่างกวนอู่และเตียวหุย ทั้งที่ในเวลานั้นทั้งกวนอู่และเตียวหุยยังไม่ได้สร้างวีรกรรมอะไร ส่วนขุนศึกอย่างจูล่งที่เข้ามารับใช้นั้น อาจจะเป็นเพราะเล่าปี่เห็นว่าจูล่งมีลักษณะที่ดี จุดเด่นของเล่าปี่คือ มีภาพลักษณ์ที่ดี เป็นคนที่มีเมตตา โอบอ้อมอารี อ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งเหล่านี้ได้กลายเป็นจุดแข็งแกร่งที่ยากจะหาใครทัดเทียมได้ในเวลานั้น ในเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ในอีกมุมหนึ่งของเล่าปี่ก็ขัดกัน กล่าวคือ เขามักจะอวดอ้างว่าตนนั้นสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ฮั่น เล่าปี่รู้จักใช้ความเป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ฮั่นให้เป็นประโยชน์ได้ แต่นั่นก็นับว่าเป็นส่วนน้อยในภาพใหญ่ของเล่าปี่ในเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้ความจริงแล้วเล่าปี่คือลูกชาวบ้านที่เรียนหนังสือไม่เก่ง แต่อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหานักปราชญ์ การไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ทำให้เล่าปี่เก็บความรู้สึกได้ดี และความนิ่งเรียบเฉยของเล่าปี่ทำให้โจโฉมีความหวั่นเกรงมากที่สุด การที่เล่าปี่มาจากลูกชาวบ้านทำให้เขารู้ว่าชาวบ้านต้องการผู้นำแบบไหน จุดเด่นนี้ได้ขยายไปแบบปากต่อปาก ไม่เพียงแต่ชาวบ้านจะรักเท่านั้น แต่บรรดาผู้มีฝีมือทั้งหลายต่างก็เข้าร่วมกับเล่าปี่ไม่น้อย ปัจจัยแห่งความสำเร็จของเล่าปี่ คนที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องมีแรงผลักดัน หรือความทะเยอทะยานจึงจะประสบความสำเร็จ การจะบรรลุความสำเร็จได้ต้องประกอบด้วยพื้นฐานดังนี้ หนึ่ง ต้องมีกำลังทหาร รวมทั้งขุนศึกที่ดีมีฝีมือ สอง ต้องมีการวางแผนหรือมีกลยุทธ์ที่ดี สาม จะต้องยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้ สี่ ต้องเป็นผู้นำที่ดีในการปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งทั้งหมดนี้เล่าปี่มีครบ โดยเริ่มแรกนั้นเล่าปี่ได้รวบรวมกำลังทหารกับทั้งขุนศึกไว้เรื่อยๆ และพยายามที่จะแยกตัวเป็นอิสระโดยตั้งตนขึ้นแข่งกับโจโฉ แต่กองทัพของเล่าปี่ทำศึกได้ไม่ดีพอที่จะตั้งเมืองเป็นที่มั่นได้ ต้องไปอาศัยเมืองของผู้อื่นอยู่ การจะบรรลุเป้าหมายต้องมีความปรารถนาอันแรงกล้า เล่าปี่มีความทะเยอทะยานแต่ไม่อาจประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว เล่าปี่รู้ตัวว่าตนด้อยสติปัญญาในการวางแผนการรบ จึงควรหาผู้มีสติปัญญามาร่วมงานด้วย เมื่อเล่าปี่รู้ว่ามีผู้มีสติปัญญามากชื่อว่าขงเบ้ง หรือจูกัดเหลียง จึงอยากได้มาร่วมงาน ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนของเล่าปี่ จึงทำให้ได้ขงเบ้งมาร่วมงาน ขงเบ้งได้เสนอความคิดด้านยุทธศาสตร์ให้แก่เล่าปี่ นั่นคือที่มั่นหรือแผ่นดินที่จะสร้างความได้เปรียบในการรบ โดยแนะนำให้เล่าปี่ยึดเสฉวน ทั้งที่ไม่มีใครให้ความสำคัญกับดินแดนแห่งนี้ เมื่อเล่าปี่ยึดเสฉวนได้แล้ว จึงทำให้มีฐานที่มั่นที่แข็งแกร่ง เล่าปี่รู้ตัวว่าเขาเด่นและด้อยอะไร เล่าปี่มีจุดเด่นคือ เป็นผู้มีความจริงใจ รักพี่น้องเพื่อนฝูง ทำให้เล่าปี่เป็นที่รักของคนทั่วไป ซึ่งทำให้เขาเป็นผู้นำของผู้ใต้บังคับบัญชาได้ เล่าปี่มีความทะเยอทะยาน เพราะถ้าเล่าปี่ไม่มีสิ่งนี้ ก็คงไม่มีแรงจูงใจที่จะฟันฝ่าให้ประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากเล่าปี่มีความหยิ่งยโสก็คงไม่ได้คนดีมีฝีมือมาร่วมงาน เช่น ไม่ได้น้องๆอย่างกวนอูกับเตียวหุย ไม่ได้จูล่งมาเป็นขุนศึกคู่กาย คงไม่ได้ขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษา เป็นต้น คนที่จะปกครองคนเก่งมีฝีมือได้ ย่อมต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเล่าปี่หลงตัวเองก็คงไม่ประสบความสำเร็จ